Don't stop the beat, alright. I'm gonna let you go. Don't stop the beat, alright. I wanna let you go. Don't stop the beat, alright. I'm gonna let you go. Don't stop the beat, alright. Here we go, let me know, boy, do you love me? All I know is that I don't want another. Now that you know, I'll give you my heart again. Baby, hold me, just let me in your life. What do I do? And I still always wanted you. Baby, just do it to feel my love. Now whenever, yeah. You know that I'm always
สวัสดีค่ะ ปากมันนะคะ5 โมงเย็นนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องราวสนุกสนุกต่างๆ มากมายเลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ คุณก็ SMS เข้ามาทักทายกันเลยดีกว่านะคะ ที่ 4247276 นะคะ 4247276 นะคะ แล้วหลายๆ คนถามพี่อ้วนอะไรเนี่ย ขวดสีฟ้ากับขวดสีเหลืองเนี่ยมันคืออะไรคะนะคะอ่ะตัวนี้ อยากให้คุณรีบสั่งซะนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันคือการอาบน้ำแร่แช่น้ำนมด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูแบบนี้ดีกว่านะคะ มันจะเป็นขวดใหญ่นะคะ คือตัวสีฟ้าตัวเนี้ยนะคะมันจะเป็นน้ำแร่สำหรับอาบน้ำ นะคะ คือน้ำแร่เนี่ยหลาย ๆ คนเนี่ยเวลาไปอาบน้ำแร่ตามสถานที่ต่างๆเนี่ยเวลาขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกว่าเอ้ยผิวพรรณมันเต่งตึงนะเลือดลมไหลเวียนได้ดี แล้วก็มันจะช่วยลดผดผื่นคันด้วยนะคะแล้วก็โรคผิวหนังต่างๆเนี่ยมันจะลดลงด้วย น้ำแร่ซิงไซตัวนี้นะคะ มันเป็นตัวที่ว่าวิธีการใช้นะคะพี่บอกนิดหนึ่งสมมติว่าใครที่ว่าเคยใช้สบู่ดีท็อกสบู่อาหารผิวอาบน้ำแล้วเนี่ยเราก็อาบตามปกตินะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยคือพอล้างตัวเสร็จปุ๊บคุณเอาน้ำแร่สิงไซตัวนี้บีบออกมานิดหนึ่งนะคะ บีบออกมาเนี่ยเอาเท่าบีบออกมากดเดียวนะคะ เอาเท่าฝ่ามือแล้วก็ลูบไปตามแขนขานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะหนักไปตามแขนแล้วก็ตามบริเวณคอแล้วก็ผิวหน้าอก แล้วก็ขาเนี่ยทั่วตัวเนี่ยพอเราลูบไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นฟองครีมแบบนุ่มละเอียดมากๆเลย ในขณะที่เราลูบไล้เหมือนอาบน้ำด้วยโฟมน้ำแร่ตัวนี้แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวพรรณเราเนี่ยเต่งตึงนะคะ แล้วผิวไม่แห้งกร้านนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าอาบน้ำแร่ เวลาไปอาบน้ำแร่ครั้งหนึ่งนะพี่บอกเลยว่าประมาณ 2,000 นะคะ คุณไปลองดูได้อาบน้ำแร่แล้วก็แช่น้ำนมเนี่ยประมาณ 2,000 บาท ผิวมันถึงจะดีได้ พี่บอกว่าตัวนี้นะมันเป็นตัวที่ว่า มันเป็นตัวที่ว่าเข้มข้นมากๆเหมือนเราเนี่ยไปนอนแช่น้ำแร่ตามสถาบันเสริมความงามครั้งหนึ่งนี่ต้องมี 3,000 แน่ๆการอาบน้ำแร่แช่น้ำนมเนี่ยแต่พี่บอกเลยนะคะว่าเวลาคุณไปอาบน้ำแร่แช่น้ำนมแบบนั้นนะคะทุกอย่างเนี่ยเป็นจางหมดเป็นเจือจางทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าตัวน้ำแร่ตัวนี้นะคะเวลาเราอาบน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยบีบน้ำแร่มาใส่มือแล้วก็ฟอกไปตามตัวพอฟอกไปตามตัวเสร็จปุ๊บนะผดผื่นคันมันจะลดลงนะคะแล้วก็ผิวมันจะเปล่งปลั่งแล้วก็ข้อศอกต่างๆค่ะตาตุ่มต่างๆหัวเข่าด้านต่างๆเนี่ยมันจะลดลงแบบว่าดีมากๆนะคะไอ้ความดำคล้ำแล้วก็ความแห้งกร้านตัวเนี้ยน้ำแร่ตัวเนี้ยมันจะขจัดเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วให้หลุดออกด้วย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณทำเนี่ยอย่างน้อยวันละ1ครั้งหรือว่าสัก2วันต่อ1ครั้งนะคะแต่ว่าตัวน้ำนมเนี่ยพี่บอกแล้วคุณต้องใช้จริงๆนะคะเพราะว่าตัวน้ำแร่เนี่ยมันเป็นตัวที่ว่าปรับสภาพผิวนะคะคืนความสมดุลแล้วก็เพิ่มไฟฟ้าประจุบวกให้กับผิวพรรณของเราเพราะฉะนั้นผิวเราน่ะจะแก่ยากแล้วก็มันจะสร้างภูมิต้านทานให้กับผิวด้วยน้ำแร่หลายคนไปแช่น้ำแร่เนี่ยบอกเลยเวลาไปต่างประเทศไปแช่น้ำแร่ไประนองเนี่ยไปแช่น้ำแร่ไปตรงไหนก็ไปแช่น้ำแร่พี่บอกเลยว่าน้ำแร่แบบนั้นน่ะคือพี่ไม่ทราบว่ามันเจือจางขนาดไหนแต่บางทีไปแช่บ่อใหญ่หรือไปแช่ปนกับคนอื่นบางทีมันก็ไม่มีประโยชน์นะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าน้ำแร่แบบนั้นมันจะเป็นน้ำแร่ที่มันไหลผ่านซึ่งคุณสมบัติของแร่มีไหมมีนะคะการไหลเวียนของเลือดมีแน่นอนนะคะทำให้เลือดหมุนเวียนได้ดีแล้วก็ทำให้เซลล์ผิวหนังได้ดีมากๆเวลาเราไปอาบน้ำแร่อย่างนั้นแต่น้ำแร่ตัวนี้พอฟอกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ไหลไปไหนนะคะมันจะเป็นฟองโอ้โหอ่อนนุ่มแล้วก็หอมสดชื่นมากๆนะคะในน้ำแร่ตัวนี้นะคะแล้วก็พอน้ำแร่ตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ พี่แนะนำคุณนะคะคุณจะล้างตัวหรือไม่ล้างตัวก็ได้นะคะอาจจะมีฟองน้ำแร่อยู่กับตัวนะคะ มีฟองน้ำแร่อยู่กับตัวเนี่ยคุณเอาน้ำนมตัวขวดสีเหลืองนะคะน้ำนมตัวขวดสีเหลืองเนี่ยมันจะเป็นน้ำนมข้าวบาเล่มันจะมีวิตามินอ e นะคะมันจะมี rose oil มันจะมีน้ำผึ้งแล้วมันยังมีตัว whitening ต่างๆอีกมากมายตัวนี้พี่บอกเราเป็นวิตามินอ e ชนิดเข้มข้นเลยนะคะแล้วก็เป็นน้ำมันเป็นน้ำนมข้าวบาเล่แล้วบอกเลยว่ามันจะกรุ่นละมุนละไมมาก คุณบีบมาเพียง1หยดเท่านั้นนะคะวิธีการใช้เอากล้องซูมมานี่นิดหนึ่งนะคะคุณสมมุติว่าตัวคุณเนี่ยกำลังฟอกอยู่นะคะฟอกน้ำแร่อยู่นะคะคุณจะอาบน้ำคุณจะล้างน้ำแร่ออกหรือไม่ล้างน้ำแร่ออกก็ไม่เป็นไรคุณบีบตัวไอ้น้ำนมขวดสีเหลืองตัวนี้ให้บีบลงมาใส่มือเราเนี่ยหยดเดียวบีบปึ๊ดเดียวกดครั้งเดียวออกมาแค่ไหนแค่นั้นพอแล้วคุณเอามือละขยี้แล้วคุณก็เอาตัวน้ำนมสีเหลืองเนี่ยนะคะฟอกไปที่ตัวเรานะคะฟอกไปที่คอฟอกไปที่หน้าแล้วแต่เรานะคะฟอกไปที่บริเวณหัวข้อศอกขาหนีบก้น หัวเข่าสะโพกแล้วตามตัวต่างๆเนี่ยคุณรู้ไหมว่าไอ้น้ำนมจากข้าวบาเล่ตัวเนี้ยมันจะซึมเข้าไปทำให้ผิวของคุณผ่องใสนะคะแล้วคุณไม่ต้องไปซื้อครีมทาผิวอีกเลย นะคะคุณไม่ต้องใช้ครีมทาผิวอีกเลยเพราะว่าตัวน้ำแร่กับตัวน้ำนมเนี่ยมันจะทำให้ผิวคุณไม่แห้งกร้านแล้วก็ครั้งแรกที่คุณใช้เนี่ยพี่บอกว่าตัวน้ำนมเนี่ยพอคุณมาฟอกตามตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วคุณก็ล้างน้ำเปล่าออกเช็ดตัวไม่ต้องใช้ครีมทาผิวอีกเลยเพราะมันจะชุ่มฉ่ำแล้วตัวน้ำนมเนี่ยมันจะทำให้ผิวตัวเราเนี่ยสว่างใสขึ้นแล้วก็มันจะมีตัวลดเลือนริ้วรอยเหี่ยวย่นด้วยนะคะแล้วมันจะมีน้ำผึ้งนะคะช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ทำให้ผิวเราฉ่ำทำให้ตัวเราหอมนะคะแล้วอันนี้มันเป็นน้ำนมยังไงพี่อ้วนมันเป็นแบบเหมือนสบู่อาบน้ำเหลืองๆนะคะตัวนี้มันเป็นอย่างนี้นะคะอ่ะดูอันนี้นะคะอันนี้น้ำที่เราใช้กินนะคะน้ำเปล่า สมมุตินะคะว่าเราเนี่ย เราอาบน้ำตัวเราเปียกๆอยู่นะคะน้ำลองดูนะคะแล้วเราเอาตัวนี้นะคะเราเอาตัวน้ำนมข้าวบาเล่ตัวนี้นะคะคุณดูนะคะเอาแก้วซูมมานะกล้องซูมมานะซูมมาที่แก้วแล้วเอาน้ำนมขวดเนี้ยบีบใส่เข้าไปนะคะ พอบีบใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยไอตัวน้ำนมตัวเนี้ยจากข้าวบาเล่ตัวเนี้ยพอมันโดนน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำนมชนิดเข้มข้นมากๆนะคะคุณลองดูนี่ มันจะกลายเป็นนมอย่างเงี้ยมันเหมือนเราอาบน้ำนมนะคะไม่ใช่เหมือนนะคะมันคือการอาบน้ำนมนะคะแล้วคุณดูสิว่าเราแค่หยดเดียวนะ แค่หยดเดียวเนี่ยมันเหมือนน้ำนมแบบเข้มข้นมากๆแล้วพี่บอกเลยนะว่า มันหอมแบบหอมชื่นใจหอมติดตัวหอมติดบ้านหอมติดห้องไปหมดเลยถ้าเกิดว่าใครสังเกต มันจะมีกลิ่นน้ำผึ้งอ่อนๆออกมานะคะแล้วก็ มันจะมีกลิ่นนมข้าวบาเล่ออกมา มันจะเหมือนเราเนี่ยนะคะรอบๆตัวเรามีแต่ฮันนี่มีแต่ความหวานหอมกับน้ำผึ้งแล้วก็ความหวานหอมของข้าวบาเล่ นะคะเหมือนข้าวดอกข้าวบาเล่เหมือนรวงข้าวบาเล่อ่อนๆนะมาประเทืองมา ประทินผิวเราอยู่ หอมเหลือเกินนะคะเดี๋ยวลองให้ดูใหม่นะคะตัวน้ำนมจากข้าวบาเล่ตัวเนี้ยสมมุติว่าตัวเราเปียกนะคะตัวเราเปียกน้ำอยู่นะคะเปียกน้ำอยู่แบบเนี้ยพออาบน้ำเสร็จเนี่ยเราก็เอาน้ำราดตัวล้างทุกอย่างออกให้หมดหรือว่าตัวในขณะที่เรามีฟองน้ำแร่อยู่นะคะเราก็ใช้เนี่ยสมมติอย่างนี้นะคะคุณดูนะคะพี่จะใช้แค่ครึ่งหยดนิดเดียวนะคะเพราะว่าเนี่ยหยดเข้าไปแค่เนี้ยมันจะกลายเป็นน้ำนมชนิดเข้มข้นมากๆนะคะคุณดูนะคะเพราะฉะนั้นขวดหนึ่งเนี่ยนะคะ น้ำแร่ขวดหนึ่งเนี่ยอาบน้ำได้ประมาณ200ครั้งนะคะน้ำนมขวดนี้นะคะได้ประมาณ500ครั้งนะคะ เพราะว่าน้ำนมเนี่ยคุณลองดูซิว่ามันเต็มแก้วจริงๆเนี่ยอันนี้หยดหนึ่งอันนี้ไม่ถึงหยดนะคะมันได้น้ำนมเยอะมากๆอ่ะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าไข่เนี่ยคุณดูนะคะมันเป็นน้ำนมแบบน้ำนมสำหรับอาบโดยตรงเลย นะคะตัวนี้โอ้โหสดชื่นมากๆแล้วก็ กลิ่นหอมมากนะคะมันหอมเหมือนน้ำผึ้งอ่อนๆแล้วก็หอมเหมือนข้าวบาเล่ไอตัวน้ำนมตัวนี้นะคะขวดหนึ่งเนี่ยใช้ได้ประมาณ500ครั้ง นะคะแล้วก็ตัวน้ำแร่เนี่ยอาบน้ำได้ประมาณ200ครั้ง นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ คือทั้ง2ตัวเนี่ยถ้าถามว่าราคาแพงไหมพี่ขายอยู่ขวดละ 1,000 นะคะใครซื้อเลยค่ะตอนนี้ถ้าเกิดว่าซื้อเดี่ยวเนี่ยราคา990นะคะแต่ถ้าซื้อ2ขวดขาย 1,500 นะคะ ใครอยากได้นะคะซื้อขวดเดียวเนี่ย990แต่พี่แนะนำนะคะว่าการจะดูแลผิวตัวเนี่ยให้ดีที่สุดเนี่ยมันควรจะต้องอาบน้ำแร่ด้วยแล้วมันควรจะต้องแช่ด้วยน้ำนมด้วยแล้วน้ำแร่กับน้ำนมเนี่ยพี่บอกเลยนะคะว่าคุณอาบน้ำแร่คุณแช่น้ำนมเนี่ย2อย่างนะใช้ได้ประมาณหลายร้อยครั้งเนี่ยนะคะราคาเพียง 1,500 บาทนะคะครั้งหนึ่งเนี่ยที่คุณอาบน้ำเนี่ยคุณจะใช้เงินประมาณ 2-3 บาทแค่นั้นเอง นะคะคุณก็จะได้วิตามิน E เข้มข้นนะคะได้น้ำมันหอมจากข้าวบาเล่นะคะน้ำนมจากข้าวบาเล่นะคะแล้วก็คุณก็จะได้ตัววิตามิน E เต็มที่เพื่อป้องกันริ้วรอยเหี่ยวย่นตามตัวคุณแล้วเวลาคุณเอาไปคึง ตามข้อศอกตามหัวเข่าตามขาหนีบนะคะตามซอกคอซอกรักแร้ตามก้นที่มันด้านตาตุ่ม ผิวของคุณจะนุ่มละมุนนะคะไอ้ที่ดำๆคล้ำๆนะมันจะกระจ่างใสขึ้นมาเลยทีเดียวแล้วพอคุณใช้เส้นนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณไม่ต้องไปซื้อครีมทาผิวอีกแล้ว นะคะพี่บอกว่าคุณไม่ต้องไปซื้อครีมทาผิวอีกแล้วเพราะว่า ครีมทาผิวที่ดีที่สุดคือครีมทาผิวผสมนมและตัวนี้ในขณะที่คุณอาบน้ำเนี่ยในขณะที่ว่าคุณกำลังจะล้างน้ำสุดท้ายออกเนี่ยมันเหมือนคุณเอานมนะมาขยี้ตามตัวแล้วพี่บอกเลยนะว่าผิวตัวของคุณเนี่ยจะนุ่มละมุนจะหอมละไมนะคะแล้วก็ผิวพรรณจะดีมากๆนะคะโดยวิธีการอาบน้ำแร่แช่น้ำนมนะคะน้ำแร่ขวดหนึ่งเนี่ยขาย1,100น้ำนมขวดหนึ่งขาย1,100แต่ใครซื้อยกชุดนะคะ 1,500 บาท นะคะใครอยากได้เนี่ยก็โทรไปสอบถามตามศูนย์รีเทิร์นทั่วประเทศที่คุณเป็นลูกค้าประจำอยู่หรือใครไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนเพิ่งเปิดมาเจอหรือว่าไม่ได้อยากใช้อะไรของรีเทิร์นอยากใช้น้ำแร่กับน้ำนมของรีเทิร์นคุณก็สามารถโทรไปสอบถามตามศูนย์หน้าจอได้ว่าซื้อได้ที่ไหนบ้างทั่วประเทศไทยนะคะ2ขวดเนี่ยเราขายเพียง 1,500 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็เราสั่งมาเพียง 1,000 ชุดเท่านั้นนะคะตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากใช้คุณลองใช้ดูแล้วคุณจะรู้เลยนะคะว่าทำไมรีเทิร์นเนี่ย ทิ้งห่างแบบไม่ติดฝุ่น นะคะโอ้โหดูน้ำนมมันจะเป็นน้ำนมเข้มข้นมากๆอ่ะขอกล้องซูมมานิดนึงนะ น้ำนมโอ้โหเข้มข้นมากอ่ะพอพี่บอกเลยนะว่ากว่าพี่จะทำตัวนี้ออกมานะพี่ไม่ได้ใช้น้ำมันที่เรียกว่าน้ำมันแบบธรรมดาธรรมดานะ น้ำมันตัวที่พี่ใช้มันจะต้องเป็นน้ำมันเกรดดีที่สุดจริงๆนะคะไม่งั้นพี่ไม่ใช้ด้วยนะคะแล้วก็พี่ก็พยายามทำในสิ่งที่มันดีที่สุดแล้วบอกเลยว่าข้าวที่น้ำนมข้าวตัวนี้พี่ใช้ข้าวบาเล่นะคะ ข้าวบาเล่เนี่ยมันจะมีวิตามินแล้วก็มันจะมีคุณสมบัติก็คือทำให้รักษาผดผื่นคันด้วยนะคะแล้วก็ผิวพรรณเนี่ยจะผุดผ่องเป็นยองใหญ่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ว่าอยากได้เซตอาบน้ำแร่แช่น้ำนมเซตนี้นะคะคุณสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 1,500 บาทคุณได้ไป2ขวดเลยใช้น้ำนมตัวนี้ใช้ได้ประมาณ500ครั้งปีนึงก็ไม่หมดนะคะถ้าคุณใช้ครั้งละ1กดเนี่ยไม่หมดนะคะแต่หลายๆคนถ้าอยากใช้เยอะก็ไม่เป็นไรพี่บอกว่า2เดือนหมดก็ยังคุ้มกว่ายังคุ้มเลยเพราะมันเพียง 1,500 บาททั้ง2ขวดเท่านั้นแล้วตัวนี้พอใช้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่บอกเลยนะว่าคุณไม่ต้องไปซื้อครีมทาผิว ครีมทาผิวอะไรก็แล้วแต่มันจะสู้น้ำนมชนิดข้าวบาเล่นี่ไม่ได้เลยมันเหมือนคุณเอาน้ำนมมาทาเอา whitening มาทาเอาวิตามินอีมาทาเอาน้ำผึ้งมาทาผิวตัวเพราะฉะนั้นคุณจะไปซื้อทำไมคะครีมทาผิวไม่ต้องแล้วใช้เซตนี้เซตเดียวจบเลย นะคะตามศูนย์รีเทิร์นทั่วประเทศไทยค่ะ ส่วนใครอยากได้ตัว Return Mary You ตัวนี้นะคะย้ำเลยนะคะ Return Mary You เนี่ยทำให้หน้าพี่นะขาวใสแบบนี้นะคะแล้วก็ตึงเปรี้ยแบบนี้เพราะว่าตัว Return Mary You เนี่ยมีส่วนผสมมากมายหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็น B ไว้ตัว B ไว้เนี่ยตอนเขามาโฆษณาให้พี่ดูนะบอกเลยนะคะเขาบอกเลยนะคะว่าขาวได้แม้กระทั่งคุณเป็นคนกรรมพันธุ์ดำตอนนั้นพี่ก็ไม่เชื่อแต่ตอนนี้เชื่อค่ะ เพราะว่า B ไว้เนี่ยมันทำให้ผิวหน้าของผู้หญิงไทยนะคะทั่วประเทศไทยเนี่ยกระจ่างผุดผ่องสดใสแน่นอนนะคะแล้วยังมีตัว Ghost Factor ด้วยนะคะมันจะทำให้ผิวเราเรียบเนียนนะคะแล้วก็ตัวนี้พอใช้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะกระจ่างสดใสแน่นอนแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยเหี่ยวย่นด้วยแต่ทีนี้ไอตัว Return Mary You เนี่ยพี่อ้วนหนูจำได้ว่ามันชื่อ Mary Me ใช่ไหมนะคะสมัยก่อนเนี่ยมันชื่อ Mary Me ค่ะแต่ปัจจุบันเนี่ยเราเปลี่ยน Mary Me มาเป็น Mary You นะคะเพราะว่า Mary Me ที่ว่าขายดีมากๆพี่ก็หยุดทำนะคะแล้วก็ทำตัว Mary You ออกมาขายเพราะว่าเราเอา Mary You ทั้งแพ็คนะคะมาตั้งวางไว้แล้วก็ใส่สารสกัดสำคัญเพิ่มเข้าไปอีกจนกลายเป็น Return Mary You นะคะแล้วตัว Return Mary You ตัวนี้นะคะพี่บอกเลยนะคะว่าใช้แล้วเนี่ยยังไม่เคยทำให้ใครผิดหวังเรื่องความขาวใสเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากได้ Return Mary You เนี่ยคุณเตรียมตัวนับถอยหลังได้เลย3 2 1 สวยเลยนะคะเอาเพียงเวลาไม่กี่วันจริงๆผิวคุณจะรู้สึกเลยว่าโอ้โหพี่ว่ามันนิ่มมันนวลจริงๆนะพอผิวหน้านิ่มเนี่ยคุณจำไว้พอเริ่มนิ่มเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจำเลยว่าความแก่มันเริ่มลด ผิวแห้งกร้านมันเริ่มลดริ้วรอยมันเริ่มลดความกระจ่างใสมันเริ่มมานะคะริ้วรอยต่างๆนะคะความแห้งกร้านต่างๆจุดด่างดำก็จะเริ่มลดไปลดไปลดไปนะคะยิ่งใช้หลายวันนะคะก็ตัวปัญหาต่างๆที่อยู่บนผิวหน้าของเรามันก็จะเริ่มลดลงลดลงลดลงนะคะ Return Mary You เลยนะคะตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะก็ซื้อ Return Mary You 1 ชิ้นเนี่ยเราจะแถมสครับทองคำฟรี 1 ขวดนะคะราคาเต็ม 2,500 ด้วยแล้วก็ Mary You ตัวนี้เราลด 20% ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากได้ Return Mary You หรือว่าอาบน้ำแร่แช่น้ำนมด้วยตัวเองนะคะอย่าระวังนะคะ ระวังแม่ค้าจะขายเกินระวังแม่ค้าจะยุให้คุณซื้อขวดเดียว ถ้าซื้อขวดเดียวเนี่ยขวดละ1,000นะคะ2ขวด 2,000 แต่ถ้าเกิดคุณซื้อคู่ตอนนี้ 1,500 แล้วมันจะได้ผลลัพธ์ดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้เซตนี้นะคะพี่บอกเลยว่าเป็นเซตอีกเซตหนึ่งที่พี่ภูมิใจพี่ทำมาตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วนะคะเซตเนี้ยนะคะเพิ่งเสร็จถ้าใครอยากได้เนี่ยเอาไปเลยนะคะ2ขวดที่ 1,500 แมรี่ยูเนี่ยกระปุก 1,000 2,000 นะคะแล้วก็แถมตัวสครับทองคำด้วยนะคะตัวถัดมานะคะตัวยาสตรีของรีเทิร์นดีกว่า ตัวนี้ผู้หญิงคนไหนก็แล้วแต่ที่มีปัญหาแบบนี้นะคะก็คือ ช่องคลอดเหม็นนะคะช่องคลอดหลวมมีลมในช่องคลอดนะคะช่องคลอดแห้งไม่มีอารมณ์กับสามีปวดประจำเดือนนะคะประจำเดือนมากระปิดกระปอยนะคะแล้วก็ประจำเดือนมากระปิดกระปอยแล้วก็มีกลิ่นปากมีกลิ่นตัวมีฝ้าฮอร์โมนนะคะผิวพรรณไม่ดีคุณลองกินยาสตรีรีเทิร์นดูนะคะพี่เชื่อเลยนะคะว่าผู้หญิง100คนที่ซื้อไปกินนะ90คนบอกว่าไม่ถึงอาทิตย์เห็นผลนะคะอีก 10% บอก10 วันเห็นผล นะคะลองดูได้ตัวนี้นะคะแล้วก็พี่บอกว่าถ้าไม่ลองคุณไม่รู้ถ้าลองแล้วไม่ดีคุณโทรเข้ามาด่าพี่ในรายการเป็นรายการสดคุณโทรเข้ามาด่าพี่ได้เลยนะคะยาสตรีรีเทิร์นตัวนี้เนี่ยผู้หญิงเนี่ยถ้าอยู่คนเดียวห้ามกินขวดหนึ่ง นะคะเพราะว่าการกินขวดหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้ผู้หญิงหลายคนมีอารมณ์แต่นั่นมันจะสะท้อนให้เห็นว่าผู้หญิงที่มีอารมณ์ทางเพศมีความรู้สึกทางเพศเนี่ยมันเป็นการที่ว่าเรากลับมาสมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่งนะคะผู้หญิงหลายคนนะช่องคลอดเหม็นโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะคุณลองกินตัวนี้ดูมันจะช่วยได้เพราะว่ามันจะขับของเสียให้ออกมาจากช่องคลอดของคุณหมดเลยทีเดียวแล้วช่องคลอดของคุณนะจะหวนกลับไปเป็นช่องคลอดสาวอายุ15อีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าใครอยากได้ก็กล่องละ 1,000 นะคะ3กล่อง 2,500 ทั่วประเทศไทยนะคะแล้วคุณสามารถเนี่ยเอายาสตรีของรีเทิร์นเนี่ยจับคู่กับตัว DSA ก็ได้นะคะ DSA นี่ก็กินแล้วเด็กฉลาดนะคะเพราะว่ามันเป็นสารสกัดจากปลาทะเลนะคะกิน1เม็ดเนี่ยเหมือนปลากินปลาทะเลทีเดียว50ตัวเลยทีเดียวนะคะกินแล้วฉลาดเพราะว่าเนื้อสมองของลูกคุณจะโตมากขึ้นและกลายจะเป็นคนฉลาดนะคะคือยา DSA ตัวนี้มันก็จะราคากล่องละ990ขาย3กล่อง 2,500 แต่หลายคนน่ะอยากกินยาสตรีรีเทิร์นนะคะพี่แนะนำให้เอายาสตรีรีเทิร์น2กล่องแล้ว DSA 1กล่องนะคะมันจะกลายเป็น 2,500 เหมือนกันหรือจะเอา DSA 2กล่องยาสตรี1กล่องก็ได้ทดลองดูนะคะ3กล่อง 2,500 ราคาเดียวกันนะคะอีกตัวหนึ่งดีกว่านะคะเป็นตัว ในประเทศไทยเนี่ยนะคะมีวิธีการทำให้นมใหญ่นมสวยเนี่ยมีอยู่2วิธีนะคะคือ1ยัดซิลิโคนเข้าไปเลย2ใช้ BB เซตนี้ คือตัวทาตัวนี้นะคะตัวทาตัวนี้พอทาไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้หน้าอกของเราเนี่ยฟื้นฟูขึ้นขยับขยายมากขึ้น นะคะพอฟื้นฟูขยับขยายมากขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะกระตุ้นฮอร์โมนทันทีนะคะทันทีเราทานะคะหลายๆคนบอกพี่อ้วนทาไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงทำไมมันแบบมันวุบวับวุบวับบริเวณหน้าอกล่ะมันกระตุ้นเอสโตรเจนให้ทำงานและพร้อมกับผิวยืดหยุ่นและยกกระชับ up ขึ้นมาแล้วเราก็กิน BB ตัวนี้เข้าไป การกิน BB ตัวนี้เข้าไปนะคะพอกิน BB ตัวนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะไปทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเราขยายตัวมันจะเปรียบเสมือนเรากินน้ำเข้าไปแล้วเอาน้ำไปราดใน เม็ดมังลักมันก็จะพองขึ้นมาเพราะฉะนั้นตัวนี้พอกินด้วยนะคะทาด้วยเนี่ยมันจะส่งผลให้หน้าอกของคุณนะโอ้โหอย่างนี้เลยนะคะพี่บอกว่ามันจะค่อยๆสวยขึ้นสวยขึ้นทีละนิดทีละนิดคุณรู้ไหมว่าพี่กินเนี่ยดูนมพี่ขนาดนี้เลยนะคะเนี่ยที่คุณเห็นน่ะ คือพี่กินวันละซองละซองเนี่ยกินยังไม่หมดกล่องหนึ่งเลยนี่คือหน้าอกใหญ่ของพี่ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะนี่อย่างนี้เลยนะคะ คือทุกคนถามว่าพี่อ้วนแล้วพี่อ้วนไม่มีฮอร์โมนพี่อ้วนกินคือมนุษย์เราผู้ชายมันก็มีฮอร์โมนผู้หญิงอยู่ด้วยแต่กินขนาดพี่ฮอร์โมนผู้หญิงน้อยนะพี่กินตัว BB เข้าไปนมพี่ยังใหญ่ขนาดนี้เลยเพราะฉะนั้นถ้าผู้หญิงกินนะคะถ้าผู้หญิงไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนหรือว่าการฉีดยาคุมทำให้หน้าอกแฟบเป็นฝ้าแล้วว่าประจำเดือนไม่มาเป็นหลายเดือนเป็นปีอย่างเงี้ยพี่บอกเลยกินไปอาทิตย์เดียวคุณจะเห็นผลเลยตัวเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นการทาด้วยกินด้วยเห็นผลเร็วมากแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้แค่หน้าอกอย่างเดียวนะคะมันช่วยสะโพกที่มันย้อยหย่อนยานให้ยกกระชับอัพขึ้นไปนะคะแล้วมันยังช่วยเส้นผมไม่ให้ร่วงด้วยแล้วลองกินเป็นประจำดูนะคะคนที่มีเอสโตรเจนคือ คนมีหุ่นนะคะผู้หญิงตอนสาวเนี่ยเอสโตรเจนเยอะเนี่ยนมใหญ่นะคะสะโพกตั้งนะคะเอวเล็กนะคะแขนเล็กขาเล็กหน้าเล็กพอฮอร์โมนมันหมดเสร็จปุ๊บเนี่ยเอสโตรเจนมันหมดไปด้วยใช่ไหมพอเอสโตรเจนหมดเสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าท้องมันจะยื่นเอวมันจะหนามันจะอวบอ้วนขึ้นมาเลยทั้งที่น้ำหนักเท่าเดิมนะคะนมก็จะห้อยแต่การกินตัวนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บนะมันจะยกกระชับ up ทุกอย่างขึ้นมานะคะแล้วก็เม็ดไขมันที่มันเคยโตเนี่ยมันจะโดนกดให้เล็กลีบลงนะคะพี่พูดเลยนะคะว่าเอวจะเล็กนะคะผมจะหยุดร่วงแล้วคนรู้ไหมว่าหลายคนคุณลองสังเกตดูนะคะที่ซื้อไปกินแล้วเนี่ยนะคะลองสังเกตดูนะว่าคนที่กินเซต BB เซตนี้เข้าไปแล้วเนี่ยเซลลูไลท์ลดลงด้วยผิวเปลือกส้มลดลงโดยที่คุณไม่ต้องไปนวดไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะเพราะว่าตัวนี้มันจะทำให้เม็ดไขมันเล็กลงด้วยคนเม็ดไขมันคนมีเอสโตรเจนไขมันจะเม็ดเล็กนะคะเป็นทางวิชาการเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากได้ BB เซตนี้นะคะในเมืองไทยเนี่ยพี่เห็นมีคนทำขายนะคะ 8,000 กว่า นะคะแต่ว่าของเราเนี่ยนำเข้ามาแล้วก็ทุกอย่างในนี้เข้มข้นกว่าพี่ไปดูแล้วนะคะเราขายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นนะคะ 3,500 บาทเท่านั้นถ้าใครอยากได้นะคะตัวหน้าอกนะคะโทรไปตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะคะที่091นะคะ301 5301และก็086 722 4813นะคะส่วน SMS วันนี้นะคะ4247276นะคะ4247276นะคะโทรเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ด้วยนะคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวค่ะ